เฮกันลั่นข่าวดีของทีมชาติไทยนะครับล่าสุดอิชิต่อสัญญาคุมทีมชาติไทยออกไปอีกสองปีครึ่งเรียบร้อยนะครับ
ครับ อืม
สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ ขอขอบคุณรถจักรยานยนต์โซล่าแรงบันดาลใจใหม่ๆเกิดขึ้นได้ทุกวัน
คลิปนี้มาพูดถึงเรื่องราวความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยนะครับเดี๋ยวจะมีโปรแกรมลงเล่นในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
ครับ อืม
ด้วยการเจอกับเกาหลีใต้สองแมตช์นะคุณก๊อฟ
ใช่สองนัดสองแมตช์ในเดือนมีนาคมครับ
ครับ ไปเยือนก่อนคือวันที่ ยี่สิบเอ็ดมีนาคม
ยี่สิบเอ็ด อ่า
ที่โซลเวิลด์คัพสเตเดียมแล้วก็กลับมาเล่นที่ราชมังวันที่
ครับ
ยี่สิบหกมีนาคมซึ่งตอนนี้อิชิก็กำลังทำการบ้านอย่างหนักแต่ล่าสุดมีข่าวดี
อืม ครับ ใช่ข่าวดีก่อนเลยนะครับ ก็ได้รับสัญญาจากมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนะครับ
อืม
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ประกาศต่อสัญญาไป สอง ปีครึ่งหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็บอกอยู่แล้วว่าให้สัญญาใจไปแล้ว เหลือแค่การประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้น
อืม ซึ่งข่าวนี้ก็มีการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการ
อืม
การเซ็นสัญญาสองปีครึ่งของอิชิอิเนี่ยก็ทำให้อิชิสบายใจได้เกี่ยวกับเรื่องของอนาคตแล้วนะ
ครับ
ไม่ต้องพะวงแล้วเพราะว่ามีสัญญายาวก็ได้ลองทีม
อืม
ได้ทำการยกระดับทัพช้างศึกทีมชาติไทยเพราะช่วงที่ผ่านมาเขาก็ทำผลงานได้ดีนะ
ครับ
ตั้งแต่ฟุตบอลเอเชียนคัพ
อ่าใช่
ที่ไปเล่นเนี่ยเราเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้าย
อืม
ด้วยสภาพที่ไม่สมบูรณ์
ครับ
แล้วก็ไปเจออุซเบย์สู้ได้อย่างสูสี
อืม
ก่อนจะโดนไปนะครับและหลังจากนั้นกลับมาในอิชิเขาเดินทางไปดูฟุตบอลไทยลีกไม่ใช่แค่ไทยกรุงเทพนะ
ทุกลีกบอกเลยต่างจังหวัดอะไรเนี่ยเขาเดินสายแบบ
เออ
โอ้โห ทั่วฟ้าเมืองไทยเลย
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นได้ชัดว่าอิชิทำงานหนักจริงๆซึ่งมาดามแป้งก็ตอบแทนผลงานนะครับอยู่ยาวๆสองปีครึ่งถ้าเกิด
ครับ
ทำผลงานได้ดีเดี๋ยวก็มีการต่อสัญญาไปอีก
ใช่
ก็รอติดตามแต่ที่น่าสนใจการต่อสัญญาสองปีครึ่งในคราวนี้
อืม
อาจจะได้เห็นพวกบรรดาทีมงานสตาฟโค้ชเพิ่มมากขึ้นนะคุณก๊อฟ
อ่า ใช่ครับ ก็เหมือนที่แฟนบอลเขาอยากได้แบบว่า
เพราะ อืม
มีทีมงานผู้ช่วยโค้ชจากญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ ก็อาจจะมีให้เห็นมากขึ้นนะครับ
อืม
ก็ต้องยอมรับตั้งแต่มาดามแป้งมาเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยบอลไทยเดินหน้านะ
ใช่ทุกลีกเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นไทยลีกสอง
เออ
ไทยลีกสาม โดยเฉพาะไทยลีกสามเนี่ยแล้วก็รวมไปถึงฟุตบอลหญิง
อืม
อ่า ก็มีลีกขึ้นมานะครับ
อืม
รวมไปถึงฟุตซอลด้วยอืม
ใช่ แล้วอย่างเดอะตุ๊กปิยพงศ์ก็ทำงานร่วมกับโค้ชหลัง
อ่า ใช่ครับ
ผลิตกองหน้าไทยเออแล้วก็มีเนี่ยอิชิอิก็เดินสายแล้วสุดท้ายก็เซ็นสัญญาเลยไม่ต้องใช้เวลานานนะครับก็ถือเป็นข่าวดีของทัพช้างศึกทีมชาติไทยหลังจากนี้ก็
หากองหน้าไทยอ่า ครับ อืม
โฟกัสกันแบบเต็มที่กับทัวร์นาเมนต์ของทีมชาติไทยมีให้ดูกัน เดี๋ยวมีอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์มีเอ
ครับ
เอฟ เอฟ บอลโลกรอบคัดเลือก
อ่าใช่ใช่
ซึ่งเจอเกาหลีใต้สองแมตช์เนี่ยสำคัญนะคุณก๊อฟ
สำคัญครับ เพราะว่าทางเกาหลีใต้ก็เพิ่งเปลี่ยนแปลงกุนซือใหม่เช่นกันนะครับ
เออ
แล้วก็ทีมชาติไทยอ่ะสถานการณ์อ่ะชนะหนึ่งแพ้หนึ่งมีสามคะแนนก็ยังมีโอกาสได้ลุ้นอยู่
อืม
หากว่าเจอกับเกาหลีใต้เราสามารถเก็บแต้มได้
เก็บได้สักสองนัดหนึ่งแต้มเนี่ยมาเสมอที่ราชมังนี่ก็กำไรแล้ว
อืมใช่เพราะ
แล้วค่อยไปเจอกับจีน
จีนแล้วกลับมาเล่นในบ้านเราเจอสิงคโปร์
แล้วก็ โอ้โห ถ้ามองเนี่ยสี่นัดเก็บได้สักเจ็ดแต้มเข้ารอบไหมผมว่าเข้ารอบ
อ่า ก็มีมีโอกาสเข้ารอบที่เข้ารอบเป็นอันดับสองอ่า
อ่า ถ้าได้สักเจ็ดแต้มก็ลุ้นกันนะครับแต่ที่แน่เนี่ยได้เห็นอิชิเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทยยาวๆก็ดูว่าเขาจะเลือกนักเตะคนไหนเข้ามาบ้างในนัดที่เจอเกาหลีใต้จะมีนักเตะหน้าใหม่กี่คนเพราะว่า
ใช่ครับ อืม ก็มีโอกาสนะ
ไปดูมาเยอะนี่
เออไปดูยันไทยลีกสองเลย
เออแล้วก็ทำหน้าที่นอกจากเป็นเฮดโค้ชชุดใหญ่เขายังนั่งที่ปรึกษากับ ยู ยี่สิบสาม
อยู่ที่สามด้วยอ่าใช่ครับ
ด้วย เพราะฉะนั้นก็ทำงานควบคู่กันเพราะเขามองว่าทั้ง ยู ยี่สิบสาม เนี่ย มันก็จะ จบ ยู ยี่สิบสาม ปุ๊บมันต้องชุดใหญ่เลย
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดนักเตะชุดใหญ่เริ่มโรยลาก็เอาชุดใหญ่เอาชุด ยู ยี่สิบสาม มาเสริมต่อได้เลย
อ่าใช่
ก็เป็นแนวทางการทำทีมที่ดีนะครับก็เป็นข่าวดีของวงการฟุตบอลไทยที่ตอนนี้เดินหน้าไปในทิศทางที่ดีอย่างมากณตอนนี้นะครับคุณผู้ชมก็ร่วมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เกี่ยวกับเรื่องของการต่อสัญญามาซาทาดะอิชิอิ
ครับ อืม ครับ อืม
ในการเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทยต่อไปอีกสองปีครึ่งถ้าฟอร์มดีต่อเนื่องก็มีโอกาสขยายสัญญาต่อไปนะครับคอมเมนต์เข้ามากันคลิปนี้รวมไปถึงนะครับขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับขอขอบคุณธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจนะครับ
ครับ ครับ
เคแบงก์ ชวนคนไทยอัปเดตสติป้องกันสตางค์นะครับทุกวันนี้มิจฉาชีพเปลี่ยนรูปแบบการหลอกลวงตลอดเวลานะครับเพื่อรู้เท่าทันเคสกลโกงต่างๆและวิธีป้องกันตัวเองทาง เคแบงก์ นะครับได้รวบรวมไว้ด้วยสารานุกรม
อืม
อัปเดตสติป้องกันสตางค์ติดตามรายละเอียดหรือแจ้งเหตุภัยจากมิจฉาชีพที่ ไลน์ Official เคแบงก์ Lite หรือโทร ศูนย์ สอง แปด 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 นะครับ
แล้วก็ขอขอบคุณนะครับรถจักรยานยนต์โซล่าแรงบันดาลใจใหม่ๆเกิดขึ้นได้ทุกวันนะครับตอนนี้เนี่ยเขามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับโซล่านะครับรับฟรีของแถมมูลค่าสูงสุดกว่า สามพัน บาทนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมนะครับโดยรถจักรยานยนต์โซล่านะครับผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทต่อเดือนนะครับโซล่ากรุ๊ปคอสหนึ่งร้อยยี่สิบห้าราคา สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับรับฟรีนะครับหมวกกันน็อกโซล่ามูลค่า เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทและก็รับฟรีค่าจดทะเบียนและพรบมูลค่ากว่า หนึ่งพัน บาทนะครับสามารถติดตามรายละเอียดของรถจักรยานยนต์โซล่าเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ โซล่ามอเตอร์ ดอท คอม นะครับแล้วก็ Facebook Solar Motor นะครับ
ครับผมอ่ะก็อย่าลืมนะครับส่งกำลังใจให้กับ มาซาตะอิชิอิในการเป็นโค้ชทีมชาติไทยรวมไปถึงนักฟุตบอลไทย
อ่าใช่ครับ ครับ อืม
แล้วก็มาดามแป้งในการที่พาฟุตบอลไทยเดินหน้า
เดินหน้าต่อไปอืม
ต่อไปนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ